คุณโมเนี่ยนะครับอยู่ในสายแล้วก็ทีนี้คุณผู้ชมครับเริ่มต้นเลย เป็นเรื่องของปอบครับคุณผู้ชม คุณโมบอกว่าเขามีปอบตามตัวอยู่น้องที่รู้จักกันเนี่ยเหมือนมีเซนส์แล้วก็ทักว่าเนี่ยมีผีปอบมา
อืม
แล้วพอทักแล้วก็พาไปทำบุญกันแต่สุดท้าย
ครับ
น้องคนนี้บอกว่าผีปอบมาอยู่หน้าเขาชี้หน้าเขาว่า มึง ไม่ต้องมายุ่ง การที่มึงเขามายุ่งเนี่ยกูเลยไม่ได้เอาชีวิตไม่งั้นชีวิตเอาชีวิตมันไปตั้งนานแล้วคุณโมอยู่ในสายแล้วนะครับ
ค่ะอยู่ในสายนะคะ
เป็นอย่างที่ผมพูดไหมครับคุณโม
ใช่ค่ะคือเรื่องมันค่อนข้างยาวแล้วก็ซับซ้อนแต่แบบเดี๋ยวจะพยายามเล่าให้มันแบบกระชับนะคะ
คุณโมอายุเท่าไหร่ครับเสียงเด็กมากเลย
23ค่ะ
โอ้เด็กจริงอ่ะต่อครับลูก
ก็คือมันจะเป็นช่วงนั้นช่วงมันเป็นช่วงที่แบบหนูค่อนข้างจิตตกแล้วก็นอนไม่หลับแล้วก็ทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับแฟนหนักมากจนแบบเกือบจะเลิกแต่ก็คืนดีกันแล้วก็คืนนั้นที่ทะเลาะกับแฟนอะน้องสาวแฟนเป็นคนมีเซนส์ค่ะคือวันคืนที่ทะเลาะกับแฟนอะน้องเดินมาหาแฟนแล้วก็บอกว่าพี่มีคนมาหา เขาเป็นยายแก่ๆอะมายืนชี้มายืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็ชี้ขึ้นมาบนห้องพี่บอกว่าเสือก
คุณโบเป็นคนจังหวัดอะไร
ถ้ามึงไม่เสือกกูได้ชีวิตมึงไปแล้ว อยู่กรุงเทพค่ะ
ก็ได้ยินแล้ว
อยู่จังหวัด
อยู่กรุงเทพ
อยู่
เป็นคนพื้นเพอยู่กรุงเทพเลยไหมครับ
ใช่
ไม่ใช่
คือเป็นคนกรุงเกิดกรุงเทพอยู่กรุงเทพค่ะแต่แม่เป็นคนสุรินทร์
อาจารย์เรนนี่ไม่ต้องทำครับคุณผู้ชมเห็นอยู่แล้ว <laughs> เห็นมือหมดแล้วครับอาจารย์เรนนี่ครับไม่ต้องทำครับ <laughs> คืออาจารย์เรนนี่เมื่อกี้ พอขณะที่น้องโมเล่าไปนะครับอาจารย์เรนนี่กระซิบผมว่าเขาอยู่จังหวัดอะไรเพราะว่าผมว่าอาจารย์เรนนี่เห็นอะไรบางอย่างเสร็จที่น้องโมเล่าไปพอโมบอกอยู่กรุงเทพอาจารย์เรนนี่ค่อนข้างมั่นใจชี้มือทำมือแบบนี้เลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะอยู่แล้วพอบอกอยู่สุรินทร์ปุ๊บอาจารย์เรนนี่พูดว่า นี่ทำมืออย่างนี้ เพราะอะไรครับเรนนี่ครับ
อืม
น้องโมเล่าต่อไหมครับหรือยังไงครับเชิญครับ
มันมีปัญหาที่เกิดกับตัวเรายังไงบ้างครับที่ถึงได้โทรมาครับ ที่ติดต่อมาเนี่ย
คือเหมือนกับ คือ เหมือนน้องเขาอะทักแล้วก็หนูไม่รู้ว่ามันมีครั้งหนึ่ง แบบ หนูเคยหลับอยู่แล้วก็ฝันแต่หนูจำในฝันไม่ได้แต่คือตื่นมาเห็น ว่ามีคนอะยืนอยู่ข้างเตียงแต่ตอนแรกหนูคิดว่าหนูแบบหลอนไปเองหรือเปล่า
ก็คือเคยฝันว่ามีคนมายืนข้างเตียงเอาแบบว่าที่ไม่ใช่ความฝันนะครับในชีวิตจริงอ่ะมันมีปัญหาอะไรไหม
คือ คือ
หลังจากที่มีคนมาทักเนี่ย
ในชีวิตจริง ก็คือ นอนนอนไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็แบบค่อนข้างแบบ ที่ปัญหาหนักๆเลยคือนอนไม่ได้
นอนไม่ได้นี่คือนอนไม่หลับทั้งคืนเลยหรือว่านอนได้น้อยหรือยังไงครับนอนไม่ได้ยังไง
นอนไม่หลับ ค่ะ นอน นอนไม่ได้คือเหมือนกับหลับหลับตื่นตื่นจะนอนช่วงประมาณตี 2แล้วก็คือ จะกลายเป็นว่าแบบเหมือนกับ ค่อนข้าง จะช่วงนั้นนะคะช่วงที่แบบ ช่วงที่แบบ เพิ่งรู้เรื่องอะจะเป็นช่วงที่แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ จิตตกนอนไม่หลับทะเลาะกับคนนู้นคนนี้แบบทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับแฟนหนักมากแล้วก็แบบเหมือนพอสืบสาวราวเรื่องไปลึกๆก็แบบ เหมือนกับคราวเนี้ยหนูก็อยู่ๆอะ วันที่หนูไปอยู่บ้านแฟนก็เล่า เรื่องยายของตัวเองที่เป็นแม่ของแม่อะค่ะให้น้องสาวแฟนกับแฟนฟังแล้วน้องก็บอกใช่ ยายที่มาหาพี่อะคือ ยายของพี่
โอเคอาจารย์เรนนี่รู้เรื่องแล้วใช่ไหมครับ
มาจัดการเลยครับอาจารย์เรนนี่
เป็นวิญญาณของคุณยาย ของน้องเขาจริงๆเพราะว่าที่บ้านน้องเขาเนี่ย มีลักษณะเป็นเหมือนการนับถือผี แล้วก็เป็นของรักษาที่มาจากทางประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
อืม
ประมาณนั้น
แล้วอย่างนี้ต้องดูแลยังไงนั่นคือคุณยายมันจริงคุณยายต้องการอะไรครับ
เขาแค่ต้องการจะมาบอกน้องอยากให้น้องเรียนหนังสือ ต้องการอยากให้น้องมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้แล้วส่วนที่น้องนอนไม่หลับเป็นเพราะน้องเป็นคนขี้กลัว น้องเป็นคนขี้กังวลใจตั้งแต่เล็กอยู่แล้ว แล้วพอน้องเขารู้เนี่ยน้องเขาก็จะเหมือนแบบกลัวกลัวแบบจะมีใครมา นอนข้างๆไหมจะมีใครมามองอะไรไหมถูกไหมคะลูก
ใช่ค่ะกลัว
อ่
น้อง
กลัวมากกลัวจนแบบ
า
รู้สึกว่าแบบเอ้ยเป็นโฟเบียหรือเปล่าเคยคิดจะไปรักษาด้วย
คือตัวเขาเป็นคน ตื่นตระหนกง่ายอะพี่เป็นคนขี้ตกใจเป็นคนขี้กลัว คือเขารู้อะไรมานิดนึงเขาก็จะเป็นคนเซนซิทีฟง่ายมากพี่
อืม
เหมือนเห็นอะไรอย่างเงี้ยน่าสงสารก็จะลองร้องไห้ง่ายอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะเป็นคนที่แบบเก็บใครพูดอะไรที่แบบทำให้เสียใจเขาก็จะเป็นคนเก็บเก็บเก็บแล้วเขาก็เป็นคนเซนซิทีฟคือแบบน้องเขาเป็นคนไม่ได้เข้มแข็งมากอะ
หัวเราะหัวเราะ
อ่ะทีนี้ที่คุณยายมาลักษณะที่เกิดกับน้องเนี่ยมีผลร้ายกับน้องไหมครับ
ยังไม่มีผลร้ายเลยค่ะ
อ้าว
เขาแค่ต้องการไม่อยากให้น้อง คือน้องจะมีแฟนก็ได้ แต่เขาอยากให้น้องเรียนหนังสือให้จบ เขาอยากเห็นน้อง
คือตอนนี้เรียนจบแล้วค่ะ
และเขาก็อยากเห็นน้องมีงานการทำที่ดี เขาไม่อยากให้น้องไปโฟกัสกับเรื่องความรัก ซึ่งน้องอะผิดผี และน้องไม่ยอมไปไหว้ผีปู่ย่าขอขมาผีปู่ย่าตามธรรมเนียมโบราณ ที่บ้านเขามี สมัยก่อนเนี่ยแค่โดนถึงเลยต้องโดนนี่ก็ผิดผีแล้วพี่
อ๋อไม่ต้องแปลนะครับน้องโมอย่างก็คือตอนนี้คือ
ประมาณนี้
เขาเรียกว่าอะไรเป็นชุดความเชื่อสองวัยที่ไม่ตรงกันแล้วเผอิญว่าชุดความเชื่อนี้เขาเสียชีวิตไปก่อน
ใช่ค่ะ
ต่อครับ
เป็นวัยที่อายุมากกว่านี้อีกหลายๆปีอะค่ะ
ครับ
อีก อีกสองรุ่นอะค่ะประมาณแบบเนี้ย
ครับ
เขาก็เลยเหมือนตามมาแต่เขาไม่ได้ตามมาเพื่อมา
ทำร้าย
กินตับไตไส้พุงหรือมาเอาชีวิตอะไรน้องแบบนั้นนะคะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เขาแค่ติดตามมาเพื่อมาดูแลแล้วก็มาเตือนสติน้องเท่านั้นเองนะคะไม่มีอะไร
เพราะบางคนเนี่ยพอบอกว่าเห็นเป็นผู้หญิงแก่เนี่ยนึกถึงปอบก่อนเลยเพราะเราโดนผี
พี่เจมส์เลยถามใช่ไหมว่าส่งผลอะไรกับชีวิตใช่ไหม
นาง ใช่ ถูกถึงอันถามหลายรอบว่ามันมีผลอะไรกับชีวิตบ้างส่งผลอะไรบ้างกับชีวิตอันนี้ก็มีก็คือแค่นอนไม่หลับ
เออเออ ครับ
นอน หลับตื่นตื่น
เขาขี้กลัวไปเองน้องเขาเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้ว
อืม ก็ ให้ทำใจให้สบายขึ้นเนาะว่าไม่มีอะไรนะครับท่านก็เป็นญาติผู้ใหญ่นั่นแหละมาเตือนมาให้ระวังให้ตั้งใจ
อืม
ดำเนินชีวิตให้ระวังในการดำเนินชีวิตมาเป็นกำลังใจให้เฉย
เคลียร์ไหมครับน้องโม
แล้วคือแบบถ้า ไอเรื่องที่ว่าจะต้องกลับไปไหว้อะไรเงี้ยคือแบบ ถามแม่ถามตาแล้วก็คือไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยค่ะ
จริงๆแล้วอะค่ะน้องลองไปที่บ้านของน้องนะคะมันมีอยู่แล้ว ตามพื้นเพบ้านของเราอะมีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าของแบบเนี้ยมันสืบทอดมาอะอย่างที่บ้านของคุณแม่ที่อยู่ทางสุรินทร์เนี่ยเขาก็เชื่อกันเรื่องผีปอบอยู่แล้วถูกไหมลูก
ใช่ค่ะ
แบบเนี้ยเป็นต้นซึ่งทางบ้านทางนู้นของน้องก็มีอยู่แล้วแต่ประเด็นคือคุณยายของน้องคนเนี้ย เขาเป็นห่วงหนูเขามาโฟกัสเรื่องชีวิตปัจจุบันของลูกเลยโดยเฉพาะ เพราะน้องเป็นคนรักใครน้องก็รักจริงสมมติอย่างรักแฟนเนี่ยน้องเวลาน้องจะให้ความสำคัญกับแฟนมากเวลาน้องทะเลาะกันน้องก็จะเครียดทำอะไรไม่ได้งานการทำไม่ได้ คือเครียดไปหมดทุกอย่างเลยอะบางทีอยากจะประชดชีวิตอยากจะอะไรต่ออะไรเนี้ย เขาแค่อยากจะมาแบบว่า มาเตือนสติหนูเท่านั้นเองมาปกป้องหนูเท่านั้นเองค่ะ
เคลียร์นะคะน้องโม
แล้วที่แบบที่แฟนของน้องเขาเห็นว่าแบบที่เขามายืนอยู่หน้าบ้านอันนั้นคือใครคะ
อ๋อที่บอกไม่ต้องเสือกเหรอ
เอางี้นะอันนี้ตอบแทนอาจารย์บอกพูดก่อนในส่วนตัวเนี่ยถ้าเขาเห็นข้างหน้าเนี่ยให้เขาคุยเลยไม่ต้องมาให้หาอาจารย์เรนนี่ในเมื่อเขาเห็นคุยได้รู้ฟังออกอ่ะมาถึงอาจารย์เรนนี่ทำไมล่ะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ให้เขาคุยแล้วครับเพราะว่าเขาเป็นคนบอกอ่ะ นี่เป็นผมแล้วผมจะให้คนนั้นมาบอกก่อนเลยเพราะว่าเขาเห็นนี่เขาบอกเขาสื่อสารคุยได้ทุกอย่างชัดกว่าอาจารย์เรนนี่อีก อยู่หน้าด้วยนี่ยังอยู่ทางโทรศัพท์ยังไม่เห็นเหตุการณ์ ถ้าคุณเชื่อเขาคุณก็ไม่ต้องเชื่ออาจารย์เรนนี่อันเนี้ยเพราะว่าทุกคนมันมีความเชื่อแตกต่างกันได้ ถูกไหมครับถ้าคุณคิดว่าเขาพูดถูกว่าเป็นผีปอบมุมอาจารย์เรนนี่คุณยายใช่ผีปอบไหม
คือคุณยายทางสายทางคุณยายเนี่ยเขานับถือเป็นเหมือนกับของรักษา
เขานับถือ ของรักษาแต่ไม่ใช่ผีปอบสิ
เป็น ไม่ใช่ผีปอบ
ไม่ใช่ผีปอบอันนี้คือมุมอาจารย์เรนนี่นะน้องโมต้องไป
ค่ะ
ตั้งสติว่าจะเชื่อใครเขาบอกไม่ใช่ผีปอบถ้าเขาคนรู้ยังจะบอกว่าเป็นผีปอบก็ให้เขาไปปราบเพราะเราไม่ปราบคนวิญญาณปกติ
โอเคตามนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องโมสู้ๆค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ